สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาสาด้วยหัวใจนะคะ วันนี้มาร่วม กิจกรรมแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนเส้งไพเราะซึ่งมีเจ้าหน้าที่ สำนักงานเขตและเจ้าหน้าที่ศูนย์สาธารณสุข 34 โพสี นักสังคมสงเคราะห์มาให้ความรู้แก่ ชุมชนนะคะเดี๋ยวติดตามชมกันนะคะ
ทีมวิทยากรเราก็มาครบแล้ว แล้วเราก็จะเริ่มกิจกรรมกันเลยนะคะ เนื่องจากเรารบกวนประชาชนเนาะเวลาสละเวลามานะคะ ก็ โอเค กิจกรรมแรกนะคะก็เป็นเรื่องของการสนับสนุนการดำเนินงานดูแลผู้ใช้ยาเสพติดโดยชุมชนเป็นศูนย์หรือเรียกว่า CBTX นะคะ ซึ่งทางศูนย์บริการสาธารณสุข 34 โพสีนะคะ ร่วมกับทางสำนักงานเขตพระโขนงค่ะเปิดกิจกรรมโครงการสนับสนุนการดำเนินงานดูแลผู้ใช้ยาเสพติดในชุมชนเป็นศูนย์กลางหรือ CBTX ในชุมชน เส้งไพเราะในวันนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ขอ สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านนะคะ แล้วก็ ชาวชุมชนเส้งไพเราะ ค่ะดิฉันนางจิติมาบวรศิลป์นะคะ เป็นหัวหน้าพยาบาลศูนย์สาธารณสุขวันนี้มาเป็นตัวแทนท่านผอ.นะคะ ท่านติดภารกิจนะคะ ก็ที่เสริมสร้างและพัฒนากลไกการดูแลผู้ที่ใช้ยาเสพติดนะคะ โดยชุมชนเนี่ยเป็นศูนย์กลางเนี่ยตามกรอบที่ได้ประเมินการ ปฏิบัติการราชการตามคำรับรองนะคะ ในปีงบประมาณเนี่ย 2566 นะคะ ของสำนักอนามัย เพื่อได้แลกเปลี่ยนและก็เรียนรู้สถานการณ์ปัญหาอุปสรรคเสนอแนะต่างๆในการฟื้นฟู ไม่มีประวัติอะไรต่อเขานะคะ การที่มาบำบัดที่ศูนย์นะคะ ถ้ายังไงเนี่ย ถ้าท่านมีลูกหลานไม่กล้าที่จะมาแจ้งเรานะคะ เรียนท่านประธานก็ได้นะคะ นะ อันนี้จะเป็นความลับนะคะ นอกจากที่ว่าพอเขารับบำบัดเสร็จ เขาสามารถมาอยู่ในชุมชนเราได้ การคณะทำงานเนี่ยเราก็ประกอบด้วยประชาชนในชุมชนนะคะ แล้วก็หน่วยงานภาคีเครือข่ายอย่างที่ท่านเห็นอยู่นะคะ แล้วก็การจัดกิจกรรมครั้งที่2เนี่ยเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างและพัฒนากลไกการดูแลผู้ใช้ยาเสพติดในชุมชนเป็นศูนย์กลาง ในพื้นที่ศูนย์บริการสาธารณสุขนะคะ ครั้งที่2ค่ะ บัดนี้นะคะได้เวลาอันสมควรดิฉันขอเปิดกิจกรรมครั้งที่2ค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่จิติมาบวรสิงห์นะคะท่านหัวหน้าพยาบาลนะคะที่มากล่าวเปิดกิจกรรมในวันนี้นะคะก็ ขอกล่าววนเริ่มต้นนิดนึงจากกิจกรรมครั้งที่แล้วนะคะด้วยทางสำนักอนามัยนะคะ ต้องการที่จะให้แต่ละในพื้นที่ในกรุงเทพมหานครมีกิจกรรม CBTX นะคะคือการให้ชุมชนเป็นศูนย์กลางแล้วก็ทางศูนย์บริการสาธารณสุขเนี่ยรับผิดชอบเขตพระโขนงเราก็ได้ดูในเรื่องของชุมชนเส้นไทล้อเนาะซึ่งเราก็สามารถที่จะแบบมีประธานนะคะที่มีความเข้มแข็งที่จะให้ความร่วมมือในการร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะคะแล้วเราก็พร้อมกับทีมเครือข่ายต่างๆนะคะซึ่งที่ผ่านมานะคะทางพี่ประธานทางกรรมการนะคะก็ได้ ค้นหานะคะผู้ที่ติดยาเสพติดนะคะและต้องการที่เข้าบำบัดในรูปแบบของสมัครใจนะคะก็มีผู้เข้ารับการบำบัดแล้วนะคะ ถามว่าในเรื่องของกระบวนการบำบัดผู้เสพอาจจะยัง ไม่สามารถที่จะเลิกได้ขาดแต่เมื่อเขาได้รับการเรียนรู้ ได้การใช้ชีวิตที่แบบว่าไม่ต้องมีปัญหากับคนในสังคมอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดมุ่งหมายนะคะในรูปแบบของการบำบัดที่ชุมชนเป็นศูนย์กลาง คือเขาไม่สร้างปัญหาให้กับชุมชนต่างๆนะคะ หลังจากนี้ถึงแม้กิจกรรมตรงนี้อาจจะจบไปในปีนี้แต่ว่าในระยะยาวนะคะต้องแจ้งไว้เลยว่าฝากบอกสมาชิกทุกท่านนะคะยังสามารถที่จะประสานทางประธานชุมชนทางอาสาสมัครสาธารณสุขในพื้นที่ของท่านนะคะในเรื่องของการสมัครใจบำบัดอยู่นะคะแต่ก็ยืนยันนิดนึงว่าก็คือขอให้เขาได้มีความตั้งใจที่จะบำบัดนะคะแล้วเราก็ทำงานกิจกรรมไปร่วมกันบางครั้ง ผู้รับบริการอาจจะไม่ว่างไม่สะดวกเราก็ประสานอาสาสมัครสาธารณสุขหรือทางชุมชนลงไปเยี่ยมได้ลงไปดูได้นะคะทำงานควบคู่กันไปจริงๆแล้วเราอยากให้ชุมชนเนี่ยมีความสุขนะคะเป็นพื้นที่ที่ปลอดจากสารเสพติดหรือเป็นพื้นที่ที่ไม่มีปัญหาต่างๆนะคะร่วมกันเนาะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะรูปแบบของการบำบัดเราก็อยากจะดูแล ในทุกรูปแบบเนาะเพราะเราอยากให้เขาหายได้จริงๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ เมื่อบำบัดเสร็จแล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเรามีการสนับสนุนต่างๆเช่นนะคะกองทุนต่างๆซึ่งเดี๋ยวเราจะลองดูจากทางสำนักงานเขตพระโขนงนะคะเรามาดูบทบาทของแต่ละหน่วยงานแล้วกันค่ะที่เป็นเครือข่ายของทางเรานะในการที่จะร่วมกันช่วย ชุมชนเส้นไทยลอกของเรานะคะให้ ปลอดจากยาเสพติดนะคะหรือว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นงั้นขอฟังเสียงจากทางสำนักงานเขตพระโขนงถึงบทบาทหน้าที่ในกิจกรรมนี้หน่อยค่ะ
ผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน ในส่วนของสำนักงานเขตพระโขนงอะค่ะหน้าที่หลักๆของเราก็จะเป็นเน้นไปในทางด้านการป้องกันและก็การฟื้นฟูนะคะแต่เดิมอาจจะเน้นการป้องกันมากกว่าแต่ปัจจุบันนะคะก็จะมีการฟื้นฟูเข้ามาร่วมด้วยเพื่อให้ ทางผู้ที่ติดยาหรือว่าผู้ที่ผ่านการบำบัดแล้วอะค่ะได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมในชุมชนได้อย่างปกติสุขโดยไม่สร้างความเดือดร้อนในด้านของการป้องกันนะคะเราก็จะดำเนินการร่วมกับเครือข่ายต่างๆผ่านโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงการ ชุมชนเข้มแข็งในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดหรือแม้แต่กระทั่งการสงเคราะห์ต่างๆด้านนี้ก็ถือว่าเป็นการอย่างเช่นการให้มอบทุนประกอบอาชีพการมอบสวัสดิการแก่เด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าเป็นการเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ป้องกันเหมือนกันส่วนในเรื่องของการฟื้นฟูค่ะหลังจากที่ ท่านที่ได้ผ่านเข้ารับการบำบัดหรือแม้แต่ผู้ที่ไม่ได้ผ่านการบำบัดก็แล้วแต่ อยู่ในชุมชนนะคะก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่า เข้าสู่ศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมได้ถามว่าศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนตอนนี้นะคะศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมตั้งอยู่ที่สำนักงานเขตพระโขนง มีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างศูนย์ฟื้นฟูค่ะก็คือจะมีหน้าที่ในการให้คำแนะนำปรึกษาแล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ติดยาหรือผ่านการบำบัดนะคะ รวมถึงให้ความช่วยเหลือด้านสวัสดิการต่างๆอย่างเช่นที่ได้แจ้งไปแล้วสำหรับผู้ที่ ติดหรือผ่านการบำบัดให้อยู่อย่างเช่นให้ที่อยู่อาศัยให้ทุนประกอบอาชีพให้การศึกษา แล้วก็สงเคราะห์อื่นๆที่จำเป็นสำหรับการ มีดำรงชีพอะค่ะการ หางานให้ทำการ หาสถานที่สำหรับศึกษาต่อหรือแม้แต่สนับสนุนให้เพราะเดี๋ยวนี้ค่ะการบำบัด ก็คือจะเป็นสมัครใจบำบัดซะทั้งหมดจะไม่มีการบังคับบำบัดแล้วนะซึ่งทางศูนย์ฟื้นฟู ซึ่ง ทางศูนย์ฟื้นฟูค่ะของเขตพระโขนงที่ผ่านมาเราได้ให้ความช่วยเหลือไปแล้วจำนวน2รายก็คือรายที่1ก็คือให้ทุนประกอบอาชีพซึ่งทุกวันนี้ค่ะ อีกรายหนึ่งให้เป็นเขาเรียกว่าทุนช่วยเหลือครอบครัวซึ่งการให้ทุนประกอบอาชีพหรือการให้ทุนช่วยเหลือครอบครัวเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่ารายละเอียดที่แตกต่างกันถ้าอยู่ในพื้นที่ กรุงเทพมหานครทางศูนย์ก็จะให้ความช่วยเหลือได้เลยแต่หากว่าอยู่นอกทะเบียนบ้านอยู่นอกกรุงเทพมหานครเราก็ต้องประสานคณะทำงานต่างๆให้ความช่วยเหลือแล้วแต่ว่าเขาขอความช่วยเหลือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งปัจจุบันทั้งสองรายเนี่ยก็คือสามารถใช้ชีวิตอยู่ใน เขาเรียกในสังคมได้ตามปกติแล้วก็สามารถยืนยันเลิกยาได้ทางชุมชนนี้ที่ว่ามีหนึ่งท่านที่เข้ามา ขอรับการบำบัดนะคะ ตอนนี้ก็คือทางเขตก็ร่วมกับทางศูนย์ก็คือให้ความช่วยเหลือนอกจากการบำบัดเราก็ช่วยเหลือทางด้านเขาเรียกว่าให้ความช่วยเหลือด้านลดค่าใช้จ่ายในการยังชีพของครัวเรือนก็คือมอบเป็นอาจจะเป็นมอบเป็นข้าวสารอาหารแห้งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยให้แล้วก็ประสานความช่วยเหลือกับหน่วยงานต่างๆให้ค่ะอันนี้คือในส่วนของสำนักงานเขตค่ะ
เรื่องของการบำบัดเนาะ การบำบัดฟื้นฟูอย่างเดียวมันก็ไม่ได้สำเร็จซะทีเดียวนะคะในเรื่องของการฟื้นฟูทางด้านสังคม การช่วยเหลือทางด้านอาชีพการศึกษาบางครั้งก็กลับมามีส่วนได้ แล้วก็นะไอ้เขตพระโขนงเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเขตที่มีเรื่องของการ ส่งต่อในการฟื้นฟูทางสังคมนะคะ ศูนย์อื่นยังพื้นที่อื่นยังไม่ค่อยทำนะพื้นที่นี้เราทำจริงนะคะ หลังจากได้รับ มอบนโยบายมาแล้วเราก็ลงดำเนินการทำเนาะจะมีการส่งต่อ แล้วก็ทำให้เขาได้รับการช่วยเหลือนะคะ ก็เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญที่เราดำเนินการร่วมกันนะคะในพื้นที่ของเรานะคะ อีกหน่วยงานหนึ่ง
ดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องในชุมชนเต้งไพเราะทุกท่านนะคะเราเป็นที่ทราบดีกันแล้วนะคะว่าก็ที่นี่มีกองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่เป็นกองทุนของสมเด็จที่ให้มาใช้เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดโดยตรงไหนที่เราเห็นเขามีเหตุอย่างนี้หรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเราสามารถที่จะเอามาคุยกับประธานชุมชนได้มาบอกเขาฟังว่าตรงนี้มีนะตรงนั้นมีนะเพื่อเป็นการชี้เบาะแสแต่ว่าไม่ต้องแสดงตัวมากนะคะเราดูแบบชนิด จดจำมาแล้วก็เรามาคุยกันอย่าไปจดจ้องเขานะเดี๋ยวมีอันตรายนะคะก็ขอให้เพียงแต่จดจ้องแล้วก็มาแจ้งประธานประธานเขาก็จะดำเนินการตามหน้าที่ของเขาคือบอกให้รู้นะคะแล้วก็วิธีป้องกันนะคะเราวิธีที่จะดูลูกเรานะ เด็กนะ เขาจะไม่เข้าใกล้เราเลยถ้าเขาไปสัมผัสสิ่งนี้นะคะเขาจะหนีเขาจะพยายามหลีกเราเขาจะไปหาเพื่อนเพื่อนนี่สำคัญที่สุดพ่อแม่พูดไม่ฟัง พูดยังไงก็ไม่ฟังนะคะวิธีดูเขาเป็นคนแบบนั้นแล้วก็หงุดหงิดอารมณ์เสีย พูดมากๆเดี๋ยวอารมณ์เสียนะไม่พอใจออกจากบ้านไปตอนนี้เป็นความทุกข์ของพ่อแม่แล้วเพราะฉะนั้นอยู่กับลูกพยายามสนใจดูลูกพูดดีๆกับลูกนะคะรักลูกให้มากๆถึงเขาจะไม่เข้าใจว่าแม่รักแต่ว่าเราพยายามเผื่อแผ่ให้เขาความรักที่แม่มีไปถ่ายทอดไปถึงลูกเนี่ยมันจะมีสายสัมพันธ์ซึ่งสามารถดึงกันได้นะคะแรกๆเนี่ยพยายามที่สุดเลยแล้วต่อไปถ้าเราทำอะไรไม่ได้จริงๆเราต้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานทั้งหมดเนี่ยนะคะได้เลยลงมาได้เลยแล้วก็ ทางเราเนี่ยมีหน้าที่ที่จะส่งบำบัดให้นะคะที่สำคัญที่สุดถ้าเราสามารถทำได้นะเราแจ้ง1386แจ้งไปเลยกองทุนแม่ก็มีนะคะหลังจากที่บำบัดแล้วเนี่ยกองทุนแม่จะช่วยเหลือโดยการ มีเงินให้เขามีเงินให้ถึง 20,000 บาทนะคะสำหรับคนที่เสพติดแล้วสามารถบำบัดให้เป็นคนดีของสังคมได้นะคะ คุณจะทำค้าขายอะไรบอกเขานะคะบอกมาทางนี้ฉันก็ได้เดี๋ยวดิฉันจะจัดการให้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาต้องดูด้วยนะว่า แน่จริงไหมคุณเข้ากระบวนการจริงหรือเปล่าแล้วก็ที่สำคัญคือคุณจะทำอะไรเขาก็จะให้เงินตามงบประมาณที่คุณทำหลังจากที่นั่นเขาติดตามคุณ6 เดือน6 เดือนว่าคุณทำตามนี่หรือเปล่าถ้าหลังจากติดตาม6 เดือนแล้วเนี่ยถ้าคุณทำตามนี้ไปเลยนะคะเขาก็จะไม่ติดตามแล้วเขาก็จะถือว่าคุณเป็นคนดีของสังคม
แล้วเมื่อวานนี้มีกิจกรรมเดินรณรงค์นะเห็นความเข้มแข็งของกองทุนแม่เลยนะคะโอ้โหวัยรุ่นทั้งนั้นเลยค่ะนะคะมาแบบเต็มร้อยเลย มีมองหน้าสุดยอดเลยนะคะแบบว่าทีมนี้นะคะอย่าลืมเบอร์เลยนะคะป้าหมู1386เหรอคะโอเคเป็นภาพของทางรัฐบาลนะคะที่มีบทบาทที่สำคัญเลยค่ะช่วยตลอดมาตลอดนะคะ และเรียนเชิญนะคะร้อยตำรวจเอกอำนาจชาวสวนนะคะสถานีพระโขนงค่ะ
ครับก็ขอบคุณครับ ต้องเรียนว่าจริงๆก็คือตำรวจก็คือมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนอยู่แล้ว เพราะงั้นโครงการทุกโครงการก็คือด้านยาเสพติดนี้ตำรวจจะต้องมีบทบาททุกเวที ทีนี้ว่าบทบาทของตำรวจอะพี่น้องประชาชนที่เราเห็นก็คือจะเน้นเรื่องปราบปรามมากกว่าป้องกัน ทีนี้ด้านป้องกันที่เรามาเข้ามามีส่วนร่วมของโครงการสนับสนุนการดำเนินงาน ดูแล ผู้ใช้ยาเสพติดโดยชุมชน เป็นศูนย์กลางว่าเอาผู้ที่หลงผิดนะฮะมาช่วยกันดูแลรักษา มันจะ
ขึ้นประมาณนี้เลยกสวเขาก็บอกว่า
จัดไว้เยอะเลย
เปลี่ยนเป็นแท่งทีนี้ในเรื่องของการศึกษาเราก็มีอยู่เหมือนเดิม นะคะทีนี้ของกศนก็จะเป็นในเรื่องของการเรียนรู้ผู้ที่พลาดโอกาสไม่รู้หนังสือค่ะของคนไทยก็คือใครที่พลาดโอกาสมา ที่ไม่ได้เรียนหนังสือก็มาเรียนกศนได้อันนี้ สำหรับที่ไม่รู้หนังสือการสมัครก็จะมีแค่บัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้าน ตั้งแต่ สำหรับเด็กนะคะคืออายุตั้งแต่15 ปีขึ้นไปนะคะที่จะมาเรียนกศนได้ตอนนี้คือที่มาเรียนก็คือส่วนมากจะเป็นต่างจังหวัดนะคะเขามาในกทมนะคะมาในกรุงเทพก็คือมาตามผู้ปกครองนะคะแล้วก็ไม่ได้เรียนหนังสือก็มาสมัครเรียนได้ สำหรับผู้ใหญ่ก็มาเรียนได้ชั้นม.ต้นม.ปลาย ที่ถูกอัญเชิญจากโรงเรียนในระบบอ่ะก็มาเรียนกศนได้ได้รับความอนุเคราะห์เนี่ยสนับสนุนจากวัดวชิท่านพระครูก็ขยายห้องสำหรับลูกหลานไทยนะคะที่ ไม่ได้เรียนในระบบมาเรียนกศนน่ะกศนตอนนี้ตั้งอยู่ที่วัดวชิ
ค่ะเพราะว่าเรามาจัดกิจกรรมกันในพื้นที่ชุมชนเส้งไพเราะถ้าเราไม่ได้ประธานไม่ได้คณะกรรมการแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ในการให้การสนับสนุนเนาะกิจกรรมก็จะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะขอเรียนเชิญพี่กิตนะคะพูดถึงเรื่องของกิจกรรมในครั้งนี้หน่อยค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
นายกฤษณรัตนารักษ์นะตัวแทนของชุมชนเซ้งไพเราะ ก็ขอขอบคุณนะครับคุณนก หน้าพยาบาลศูนย์โพสี34นะครับ แล้วก็ตัวแทนเขตพระโขนง ประธานกองทุนแม่คุณ อนุสรณ์สาหร่ายทองคำนะครับ ผู้กองอำนาจ ซึ่งประสานอยู่กับผมอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ผมมีอยู่ในมือ2คน นะครับ1คน เต็มใจที่จะเลิกยาเสพติด อีก1คนตอนนี้ได้พูดคุยกับใน เครือข่ายนะครับ เครือข่ายของการบำบัดยาเสพติด ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ว่าคนนี้ ใกล้จะเป็นจิตเวชนะครับ ตอนนี้แต่ผมบอกไม่ได้นะครับ เขามาติดต่อกับผม แล้วก็ได้ ให้เขาตัดสินใจเอาเองนะครับ ถ้า ในชุมชนเรามีนะครับ มีมาหาผมเลย นะครับ ทุกอย่างจะเป็นความลับทั้งหมดอย่างที่ได้กล่าวไว้แล้วอยู่
ที่เราทำสาธิตนะคะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ชุมชนเราเนี่ยเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้ที่สุดดังนั้นสามารถเข้าไปร่วมบริการตรงนี้ได้นะคะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะก็ก่อนที่จะจบนะคะ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ค่ะวันที่ 13 กรกฎาคมนะคะเราจะมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะคะเป็นหน่วยแพทย์ใหญ่ของ กองสร้างเสริมสุขภาพนะคะก็จะมา ลงที่วัดวชิรธรรมสาธิตนะคะโดยจะมีการให้บริการนะคะคือตรวจรักษาโรคทั่วไป นะคะแล้วก็ฉีดวัคซีน ป้องกันพิษสุนัขบ้าในสัตว์เลี้ยงนะคะแล้วก็มีรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ ตรวจจอประสาทตานะคะท่านไหนที่เป็นเบาหวานสามารถตรวจได้นะคะ แล้วก็มี ตรวจภายในนะคะสำหรับสุภาพสตรีนะคะตรวจมะเร็งปากมดลูกค่ะ แล้วก็ มีสุขภาพจิตนะคะลดคลายเครียดขึ้นไปใช้บริการได้นะคะ เดี๋ยวทีมพยาบาลจะไปดูบ้านผู้ป่วยนะคะแล้วก็เลือกเคสที่จะนะคะก็ถ้าท่านไหนว่างนะคะเชิญนะคะไปรับบริการมีความรู้นะคะ จาก สำนักการแพทย์นะคะจะมาออกบูธให้ความรู้เกี่ยวกับโรคนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
เพิ่มเติมนะคะนอกจากนี้ นะคะยังมีเรื่องของมูลนิธินะคะแจกแว่นตานะคะเป็นแว่นสายตาแว่นอ่านหนังสือสำหรับผู้สูงอายุนะคะอายุ50ปีขึ้นไปนะคะเป็นแว่นแบบช้อปปิ้งนะคะเข้าไปปุ๊บถ้าวัดสายตาตัวเองได้ก็ได้เลยเปล่าๆนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมคะในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนวันนี้ของชุมชนเพ่งไพเราะ ได้ร่วมมือกันหลายๆฝ่ายทั้งประธานกองทุนแม่สำนักงานเขตพระโขนงนักสังคมสงเคราะห์ของสำนัก ของศูนย์สาธารณสุข34โพสีและเจ้าหน้าที่พยาบาลหัวหน้าพยาบาล ร่วมกันทำกิจกรรมเวทีแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนเพ่งไพเราะก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ถ้าหากว่า ชอบในการทำงานของจิตอาสา ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาถ่ายรูป <laughs> ยัง <laughs> ไม่ต้องกลัวกล้อง <laughs> ที่เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตก็กำลังเก็บของกันอยู่นะคะเก็บของเก็บเวทีเก็บป้าย ก็คือน้องๆฝ่ายพัฒนาชุมชนทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นน้องๆเจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาชุมชน การลงชุมชนแต่ละครั้งเจ้าหน้าที่ก็ อาจจะงานหนักหน่อยนะคะ ที่ค่ะใส่เสื้อขาวเดินอยู่ก็คือประธานชุมชนเพ่งไพเราะ เจ้าของพื้นที่ ขอปิดคลิปเลยนะคะท่านผู้ชม